Cross Body ไซส์ M มาแล้วนะคะ Chapter หนึ่งร้อยสี่สิบ ดีไซน์ใหม่ที่รวมทุกอย่างที่ลูกค้าขอมาไว้ในรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีช่องล้วงกระดุมแบบนี้นะคะ หยิบใช้ได้ง่ายสะดวกมากๆ ช่องซิปโค้งด้านหน้าเป็นช่องซิปที่ตีความลึกค่อนข้างลึกอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวของตกเพราะว่าด้านในเรามีปีกกันตกให้ สังเกตว่ารุ่นนี้ซับในรังผึ้งนะคะ ทอพิเศษ เหนียวทนทานน้ำหนักเบาอยู่ทรงนะคะ และเห็นของด้านในได้ง่ายด้วยเพราะเป็นโทนสว่าง กำแพงด้านหน้ามีช่องซิปด้วยนะคะ เป็นช่องซิปตะข่ายนะคะ ช่องหลักตรงกลางรุ่นนี้เป็นซิปคู่นะคะ ตรงนี้นะคะ มีความลึก สิบเซนติเมตรฝั่งนี้นะคะ มีช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะ สองช่องนะคะ มีช่องเสียบปากกาตรงกลางหนึ่งและช่องซิป safety ด้านในยาวๆอีกหนึ่งช่องนะคะหันมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะมีสายคล้องกุญแจนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นช่องที่ดีไซน์มาพิเศษเลยนะคะสำหรับใช้ใส่ wallet เราจะได้เพิ่มพื้นที่การจัดเก็บช่องตรงกลาง ให้ใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้ ด้านหลังมีช่องซิปสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ตีความกว้างพิเศษ คล้องแขนก็สวย cross body ก็สะดวกนะคะ มี ห้า สีสวยๆนี้นะคะ พร้อมแล้วก็ทักหาแอดมินหรือไปดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ